ไปค่ะ เรา จะเข้าสู่จังหวัดมุกดาหารแล้วนะคะ ใกล้จะเข้าถึง ในตัวเมืองมุกดาหารแล้วนะคะ ถนนหนทางก็ ประมาณนี้แหละนะคะ ตอนนี้ก็ถึง อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารแล้วนะคะ ต้องไปหาน้องชายที่ทำงานก่อน เขารออยู่ที่ทำงาน นี่น้องชายทำงานหรือเปล่า น้องชายน่าจะทำงานกันวันนี้ก็คือมาวันนี้ เขาบอกว่า ให้มาวันนี้ตอนสี่โมงครึ่งเราก็มาตอนสี่โมงครึ่งนะคะ มุกดาหารก็จะประมาณนี้แหละนะคะ ตึกรามบ้านช่องก็ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิม ถนนหนทางก็เหมือนเดิมนะคะ มุกดาหารบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ ไปกันค่ะ นี่ ดูบรรยากาศนะคะ เริ่มมืดแล้วนะคะ เริ่มมืดแล้ว อืม เริ่มมืดแล้ว เริ่ม จะมืดแล้วนะคะ สี่โมงแล้วก็น่าจะเลิกงาน เป็นช่วงเวลาเลิกงานนะคะ รถก็จะเยอะนิดนึงเนาะ ไปค่ะ ก็จะไปรอน้องอยู่ที่ทำงานน้อง นี่ เข้ามาตรงนี้ นี่ก็คือในเขตอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะคะ ถนนหนทางก็จะประมาณนี้แหละ นี่เลยนี่เลย นี่ ตลาด ตลาดลาตีค่ะ นี่ ตลาดลาตี มุกดาหาร ร้านขายยาเนาะ ทางด้านซ้ายมือของเรานี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะคะ คุณหมอก็เลิกงานแล้วนะคะ คุณหมอเลิกงานเสร็จคุณหมอก็เดิน ข้ามมาฝั่งด้านนี้นะคะ นี่ทางฝั่งนี้เป็นที่พักของหมอพยาบาลนะคะ เป็นหอพักเนาะ อืม นี่นะคะคุณหมอเลิกงานแล้วนะคะ นี่ค่ะ อ๋อ แดดนะคะไม่ใช่แดดพระอาทิตย์มันเริ่มจะตกดินนะคะ แต่มันยังไม่ตกดินนะคะ มันก็เลยส่อง ส่องมองไม่เห็นนะคะ นางจะถ่ายให้ดูเนาะ นี่ก็คือมุกดาหารนะคะ รถก็ประมาณนี้นะคะ นี่เลย อ๋อ นี่เห็นไหม พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ตกดินเนาะ ก็อย่างนี้แหละ หลานสาวคนสวยก็จะไปด้วยวันนี้นะ น้องสะใภ้คนสวยก็จะไปด้วยนะคะ วันนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาเลิกงานนะคะ รถก็เลยค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ ช่วงเลิกงาน นี่ สาวมุกดาหารก็มีแต่คนสวยๆนะคะ หนุ่มมุกดาหารก็มีแต่คนหล่อๆเนาะ ชะลอชะลอชะลอ นี่เลย ค่อยๆไปนะคะ เราเข้ามาในเมืองช่วงเวลาที่เขาเลิกงานพอดีนะคะ ค่อยขับไปเรื่อยๆ กุ้งนางจะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ ก็ดูบรรยากาศ รถ นะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ใน เขตอำเภอเมือง เขตจังหวัดมุกดาหารอยู่นะคะ นี่ จะเยอะไปไหนหรอ อยู่ในเมืองก็จะมีความวุ่นวายประมาณนี้แหละนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดอยู่ในเมืองก็ ทำงานในเมืองก็จะ นี่นะคะ ดิ้นรนเนาะ รีบกลับบ้าน ใครๆก็รีบกลับบ้านกันหมดแหละ ทำงานเสร็จก็รีบกลับบ้าน อาบน้ำพักผ่อนดูทีวี ติดไฟแดงนานมากเลย ติดไฟแดงนานเกินไปไหมเนี่ย ตรงนี้ไฟแดงติดนานนะคะ รีบกลับบ้านกัน บางคนทำงานเสร็จก็ต้องไปตลาดก่อนเนาะ เพื่อไปซื้ออาหารแล้วก็ จะได้มีอาหารเย็นทานนะคะ ครอบครัวก็จะได้มีอาหารเย็นเย็นทานกันเนาะ แต่บางคนก็กลับบ้านไปเลย เพราะว่ามีคนซื้อเตรียมรอเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ
กาฬสินธุ์ยางตลาด
พอบอกว่าอัน เฮาออกจากมุกดาหารแล้วเราก็สิไปกาฬสินธุ์ยางตลาดเลยค่ะ
ไปกาฬสินธุ์ก่อน
ไปกาฬสินธุ์ก่อนเนาะ แต่ว่าตอนนี้กุ้งนางก็สิไปออม บ้านน้องสะใภ้กับบ้านน้องชายก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเรานัดกันอยู่ บ้านน้อง บ้านน้องสะใภ้เนาะค่ะเนาะ บ้านน้องสะใภ้แหละ เพราะว่าน้องชายกุ้งนางเนี่ยมาอยู่กับภรรยาที่มุกดาหารนะคะ ส่วนกุ้งนางก็ต้องกลับไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเนาะ ที่ที่นครพนมนะคะ แต่ก็ไม่ไกลกันก็ง่ายอยู่ เพราะว่าเรา ก็ง่าย อยากมาหากันตอนไหนก็ได้นะ สบายๆนะคะ ถ้าว่างก็มา ถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเนาะ นั่นแหละ ตรงไปเลยพ่อ ตรงเลยจ้ะ ตรงเลยเขาเขียวแล้ว ระวังนะ รถคันสีขาวในข้างหน้าเห็นอยู่บ่ คือว่าพระอาทิตย์มันไม่ตกดินนะคะ แล้วมันก็แยงตานะคะ มันส่องมาตรงตาเราเลยเวลาเราขับรถนะคะ ก็เลยลำบากนิดนึงเนาะ คุณพ่อเขาก็เลยมองไม่ค่อยเห็นทางเนาะ มันมืดไปหมดเลยเนาะ รถข้างหน้านะเพราะมองเห็นอยู่บ่ ไปเรื่อยๆค่ะ